เป็นอย่างเงี้ย เขียนเป็นคู่อ่ะเขานิยมเขียนอย่างนี้กัน ฉะนั้นเนี่ยต้องรู้นะตัวยกเว้นไม่ผิดนะครับ Hg2Cl2 เนี่ย อันนี้ออกแพทมาด้วยนะเมื่อปี 52อ่ะ เป็น Hg2I2 เปลี่ยนคลอไรด์เป็นไอโอไดด์ถามว่าเขียนสูตรถูกไหม เด็กที่ไม่รู้ก็บอกว่าข้อนี้ไม่ถูกจริงๆมันมีเธอลองไป search Mercury 1 คลอไรด์ในวิกิพีเดียในอินเทอร์เน็ตดูนะ ขึ้นเลยครับ Hg2Cl2 ทั้งนั้นน่ะไม่ยอมตัดกันด้วย นะครับมันเป็นตัวยกเว้นที่เราต้องรู้นะครับ อ่ะนี่ครึ่งบนเนี่ยครับทั้งหมด9บรรทัดเนี่ย ใครยังตรวจไม่เสร็จบ้าง มีไหมพี่เลื่อนหน้านะพี่ลบนะพี่เลื่อนนะครับ เลื่อนแล้วนะตรวจเสร็จยัง โอ้ยสวยเลยขยับมาหมดเลย ถึงไหนวะ อ่ะมาอีก4บรรทัดสุดท้าย โซเดียมเปอร์ออกไซด์ครับ มีใครงงโซเดียมเปอร์ออกไซด์บ้างทำไมมันห้อย2ทั้งคู่ห้ามตัดกันนะครับ Na2O2 ห้ามตัดกันนะเพราะว่าอะไร เปอร์ออกไซด์มันห้อย2ประจุอะไรครับ เปอร์ออกไซด์ห้อย2ประจุอะไร O ห้อย2ประจุ2ลบเธอก็ต้องไขว้2มา ถ้าเธอไปตัดกันนะ ไม่ได้นะห้ามตัดนะครับเพราะ O ห้อย2มันของเปอร์ออกไซด์มันตัดเป็นอย่างต่ำไม่ได้นะ เช่นเดียวกับซูเปอร์ออกไซด์ครับซูเปอร์ออกไซด์ O ห้อย2ประจุลบเดียว นะก็ต้องอย่างนี้นะครับ แคลเซียมเปอร์คลอเรต อ่ะหน้านี้เสร็จแล้วยังทำเองก่อน เริ่มไขว้เลขประจุคล่องยังไขว้ไปไขว้มาคล่องยังนะถ้าคล่องแล้วจะเขียนเร็วครับพามเขียนเองก่อนนะ เร็วอีก2บรรทัดเนี่ยเขียนเองก่อน สังเกตที่ขีดเส้นใต้แมงกาเนตไว้เนี่ยดูดีๆว่ามันเปอร์หรือมันแมงกาเนตเฉยๆ นะครับ ตรงนี้ต้องอ่านหนังสือละเอียดนะครับไม่งั้นพลาด บางทีเราชินกับเปอร์แมงกาเนตไงเราพูดมาตั้งแต่ม.ต้นอ่ะโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตคือด่างทับทิมใช่ป่ะเราก็โปรแกรมมาละเปอร์แมงกาเนตเปอร์แมงกาเนตชินหูละพอมาเจอแมงกาเนตเฉยๆไม่มีเปอร์ข้างหน้าเราก็จะเฮ้ยมีด้วยเหรอวะ นะมันจะชินใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้น่ากลัวความเคยชินที่เราเคยมีเนี่ย โอเคไหมเสร็จหมดทั้งหน้ายัง อ่ะถ้าเสร็จแล้วก็ไปหน้าต่อไปครับ หน้าต่อไปนี่คงต้อง อ้าวเฮ้ย หน้าต่อไปเป็นอะไรครับ เปิดดิ อ้าวเหรอ อ่ะแล้วหน้าที่เป็นชื่อแล้ว ที่มีสูตรแล้วให้อ่านชื่ออ่ะ อ๋อพี่ข้ามหน้านี้ไปใช่ปะ ใช่ปะ <laughs> ไม่ยอมบอกกันเลยก็ว่าหายไปไหนมันจะมีให้ชื่อแล้วให้เขียนสูตรกับให้สูตรแล้วก็เขียนชื่อ คิดว่า เราก็เปิดตารางไปเป็นประมาณเนาะ ทำไหวไหมครับ การบ้าน ไหวเนาะกี่ตัวเองครับมีกี่บรรทัด3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้โห36ตัว โอเคเนาะทำได้เนาะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวก่อนเธอต้องรู้ก่อนว่า เดี๋ยวทำให้ดูนิดนึงก่อน อย่างเนี้ย โซเดียมซัลเฟตเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนี่โซเดียมที่ซัลเฟตบอกไปแล้วเธอก็เขียนโซเดียม ซัลเฟตไปเลย เพราะว่าอะไรโซเดียมไม่ต้องบอกประจุใช่ไหมเพราะมันหมู่หนึ่งแต่อย่างเนี้ยครับ copper sulfide เนี่ย copper มันไม่ได้อยู่ในพวกที่ประจุตายตัวใช่ป่ะไม่ได้อยู่หมู่หนึ่งไม่ได้อยู่หมู่สองไม่ได้อยู่หมู่สามไม่ใช่ silver ไม่ใช่ zinc ไม่ใช่สแกนเดียมงั้นเธอต้องบอก copper ประจุอะไร ถามว่าดูเลขห้อยอ๋อเลขห้อยเลขหนึ่งcopper one ชัวร์เลยผิดเลยครับคือดูอย่างนี้ไม่ได้นะ เธอต้องรู้ว่าซัลไฟด์ประจุอะไร ซัลไฟด์ประจุอะไรครับ2ลบใช่ป่ะถ้าซัลไฟด์2ลบมีตัวเดียว copper ก็ต้อง2บวกเพราะมีตัวเดียวเหมือนกันต้องเป็น copper 2นะครับ copper 2 ซัลไฟด์ อย่างเงี้ยไม่ใช่พี่บอกให้ทำเธอก็เอาประจุไขว้กลับมาแล้วก็เขียนประจุนั้นเลยไม่ใช่ไม่เสมอไปอย่างอันเนี้ยไขว้กลับมาได้ ไขว้มาปุ๊บ lead ประจุ2 lead 2ไนเตรตอย่างเงี้ยถูกโอเคได้ แต่บางข้ออย่างเงี้ยระวังนะครับไขว้มาแล้วมันไม่ถูกนะต้องดูประจุที่แท้จริงของประจุลบด้วยในตารางมีหมดทุกตัวไม่มีอะไรนอกเหนือตารางเลยฉะนั้นต้องทำได้36ตัวเนี่ย ต้องถูกเกิน30นะครับไม่ใช่ทำมาถูกอยู่แค่18ตัวครึ่งนึงไม่ได้นะ ต้องถูกเกิน30นะถึงจะโอเคนี่ยกตัวอย่างให้แล้ว เฮ้ยมีใครจดไปบ้างเนี่ยข้อที่ระวังเนี่ยที่บอกไปเมื่อกี้นะ เนี่ยไม่ค่อยจดอะไรกันเลยฟังเพลินนะเห็นนั่งฟังเพลินนะ ทีนี้มาดูการละลายน้ำนะครับ การละลายน้ำเนี่ยมันจะมีแรงดึงดูดระหว่างไอออนถูกไหมไอออนมันดูดกันด้วยประจุอะไรครับเนี่ยในภาพประจุบวกประจุลบใช่ไหม แล้วมันละลายน้ำได้ไง มันก็ต้องมีโมเลกุลน้ำมาเซาะมันนะเธอนึกภาพชายริมตลิ่งคลองแม่น้ำเวลาน้ำเชี่ยวๆแรงๆมันก็เซาะตลิ่งใช่ไหม ที่ทำให้เกิดดินดอนสามเหลี่ยมอะไรอ่ะ เคยเรียนประวัติศาสตร์ไหมที่แม่น้ำอย่างเงี้ย คนตั้งถิ่นฐานตรงไหนครับ A หรือ B มี A ด้วย ตั้งตรงไหนตั้ง A หรือ B ตั้งตรง B ถูกไหมเพราะ A จะโดนน้ำซ้อเหมือนกันครับน้ำมันซ้อพวกนี้ได้ นะ เดี๋ยวก่อนที่เธอจะเห็นภาพ ที่ถามว่าถ้าเกิดแรงดึงดูดระหว่างประจุบวกของโลหะกับไอออนลบของอโลหะเนี่ยมันดูดกันแน่นมากแบบบวกแรงลบแรงอ่ะ เหมือนกับแรงกับแรงมาเจอกันอ่ะดูดกันโคตรแน่นเลยเหมือนแม่เหล็กแบบ แม่เหล็กอย่างแพงอ่ะ ดูดกันบางทีมือเราดึงไม่ออกนะนี่เคยเจอไหมใครเคยเล่นรถทามิยาบ้างรถมอเตอร์เองอ่ะตอนเด็กๆเกิด ยังมีอยู่ไหมสมัยน้อง รถที่แบบ วิ่งในรางอ่ะแล้วมอเตอร์มาโมเองอ่ะ เคยเล่นไหม เด็กๆกับพี่เล่นสมัยพี่เด็กๆมอเตอร์มันซื้อที่ขายตามท้องตลาดมันหมุน วิ่งอย่างเงี้ยเป็นเต่า วิ่งในรางก็อายเขามาโมเองต้องไปซื้อแม่เหล็กอย่างคู่หนึ่ง300อย่างเงี้ยเป็นแม่เหล็กทรงเกือกม้า ใส่นั้นเราก็โมมอเตอร์เองรถทองแดงพันเอง พันตัวโรเตอร์เองโอ้โหแม่เหล็กนั้นแพงนะเราก็คือมันดูดกันนะดึงไม่ออกเลยอ่ะแน่นมากเหมือนกันถ้ามันดูดกันแน่นๆนะครับ น้ำซ้อไม่ออกมันก็ไม่ละลายน้ำ พูดง่ายคือพลังงานอะไรแข็งแรงครับพลังงาน lattice คือโครงร่างผลึกแข็งแรงน้ำซ้อไม่ได้เนี่ยก็จะไม่ละลายน้ำแต่ถ้า lattice ไม่แข็งแรงมาก น้ำซ้อออกก็ละลายน้ำได้ฉะนั้นเนี่ยการละลายน้ำของสารเนี่ยครับมันดูตรงนี้แหละนะครับ รูปแบบการเกาะด้วยนะไอ้ตัวอย่างกรอบสี่เหลี่ยมบนนี้คือละลายน้ำได้ดีไอ้กรอบล่างนี่คือละลายน้ำไม่ได้หรือละลายน้ำได้เล็กน้อยจริงๆเนี่ยเราแบ่งว่าได้ดีกับได้ไม่กับไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ถูกทีเดียวนะเพราะว่าการละลายน้ำมี3เกณฑ์นะ ละลายได้ดีคือ เธอนึกภาพนะครับพี่จะวาดรูปขึ้นมาเธอหาที่ว่างๆจดนะไม่ใช่ตรงที่พี่จะจดเนี่ยนะ ตรงนี้แล้วกัน มีน้ำอยู่แก้วหนึ่งนะครับ100ลูกบาศก์เซน100ลูกบาศก์เซนนะน้ำ100ลูกบาศก์เซนนะครับ ถ้า ของแข็งชนิดนั้นละลายได้มากกว่า1กรัมนะครับ มากกว่า1กรัม เราถือว่าละลายได้ดี โอเคไหม แต่ถ้าน้อยกว่า 0.1 กรัม ถือว่าไม่ละลาย จริงๆละลายไหมครับ สมมติละลายได้ 0.02 กรัมในน้ำ100 ลูกบาศก์เซนมันก็คือละลายได้นิดนึงถูกไหมแต่เขาจะบัญญัติว่าไม่ละลาย แต่ถ้ามันอยู่ระหว่าง 0.1 ถึง 1 อ่ะ เช่น 0.4 อย่างเงี้ย เราจะเข้าเคสไหนอ่ะ เขาเรียกว่าละลายได้เล็กน้อยนะครับ แต่เวลาเราท่องเนี่ย เราก็เอาแค่ละลายได้กับละลายไม่ได้พอ แต่รู้นะครับว่าเกณฑ์มี2เกณฑ์มี3เกณฑ์ คือละลายได้ดี ไม่ละลาย แล้วถ้าอยู่ระหว่างนี้ละลายเล็กน้อย โอเคไหมเดี๋ยวมันจะเจอตัวอย่างที่ละลายเล็กน้อยด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้ละลายได้หมดเลยเห็นไหมเกิน1หมดเลยเห็นไหมตารางนี้ มาดูตารางล่างบ้าง ตารางข้างล่างเนี่ย เห็นว่าอย่างเงี้ยครับ 0.2 เนี่ยละลายเล็กน้อยเห็นไหม ไม่ มันเกิน 0.1 แต่ไม่เกิน 1 อันเนี้ยละลายได้ อันนี้ละลายได้ดีนะ ถือว่าละลายได้ แต่มันก็ถือว่าน้อย